สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพระศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพระศิลป์ อี พี ที่ห้า วันนี้ผมอยากจะนำเสนอพระเหรียญองค์นี้นะครับ ครับ พระเหรียญองค์นี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ในวงการพระเครื่องยังไม่ให้การยอมรับนะครับ แล้วก็ผู้เล่นพระส่วนใหญ่นะครับ ยังมองว่าเป็นพระปลอมนะครับ แต่โดยส่วนตัวของผมนะครับ ผมมองว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ว่าผมมีหลักในการพิจารณาอย่างไร ทำไมจึงบอกว่าพระเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆพิจารณาพื้นผิวเหรียญบริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับ จะเห็นว่าพื้นผิวเหรียญของพระองค์นี้นะครับ มีความเรียบตึงเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ มีความคมชัดนะครับ ไม่เบลอนะครับ แม้ว่าช่างจะแกะบล็อกตื้นนะครับ นี่นะครับ พิมพ์พระมีความคมชัดนะครับ ทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ และเมื่อมาพิจารณาบริเวณที่ขอบข้างเหรียญนะครับ จะเห็นว่าเหรียญไม่บวมเลยนะครับ ซึ่งเหรียญไม่บวมและไม่เบลอนะครับ ก็เป็นลักษณะของพระแท้นะครับ แล้วก็ทำให้พิจารณาได้ว่าเหรียญเหรียญนี้นะครับ ไม่ได้เกิดจากการถอดพิมพ์นะครับ แต่เกิดจากการแกะบล็อกใหม่แล้วก็พิมพ์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ จุดต่อมาที่พิจารณาได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้นะครับ คือรูปแบบพิมพ์ของพระองค์นี้นะครับ ไม่มีในสารบบพระเครื่องที่ทันหลวงพ่อเดิมปลูกเสกนะครับ ซึ่งโดยปกติของผู้ทำการปลอมแปลงพระนะครับ เขาก็จะนำพระเครื่องที่มีอยู่ในสารบบนะครับนำมาถอดพิมพ์นะครับ แล้วก็ปลอมแปลงขึ้นมานะครับ จะไม่ค่อยนิยมแกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่ หรือว่าอุปโลกพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะคุ้มกับค่าบล็อกนะครับ จุดตรงนี้นะครับทำให้ผมเชื่อว่าพระองค์นี้นะครับ เป็นพระแท้นะครับที่ถูกแกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อสร้างแจกในงานใดงานหนึ่งของวัดหนองโพนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นวัดอื่นๆก็ได้นะครับ จุดต่อมานะครับที่ทำให้พิจารณาได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้นะครับ คือรอยปิ้นบริเวณรอบขอบหูเหรียญนะครับ นี่นะครับ รอยปิ้นตรงนี้นะครับ ซึ่งรอยปิ้นตรงนี้นะครับ มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งก็เป็นลักษณะของพระแท้นะครับ แล้วก็รูเจาะหูเหรียญก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับ บริเวณพื้นข้างๆรูเจาะหูเหรียญนะครับ ก็ไม่มีรอยเขยื้อนหรือว่ารอยแปลกๆเลยนะครับ ที่จะทำให้พิจารณาได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระถอดพิมพ์นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของพระแท้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือความเก่านะครับ ถ้าเพื่อนๆพิจารณาพื้นผิวเหรียญบริเวณด้านหน้านะครับ จะเห็นว่า เนื้อของโลหะนะครับ มีความเก่าได้อายุเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับ ลมดำก็มีความเก่าได้อายุเลยนะครับ บ่งบอกว่าพระองค์นี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นมานานแล้วนะครับ ครับ และโดยส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าพระองค์นี้นะครับ น่าจะสร้างยุคหลัง สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ไม่น่าจะเกินปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ โดยผมพิจารณาจาก เส้นขอบเหรียญที่คั่นระหว่างหูเหรียญตรงนี้นะครับ ซึ่งลักษณะงานที่มีเส้นขอบเหรียญที่คั่นระหว่างหูเหรียญแบบนี้นะครับ ก็เป็นงานที่สร้าง หลัง ยุค สองพันห้าร้อย ขึ้นมานะครับ เขาก็จะนิยมสร้างงานในลักษณะนี้นะครับ เช่นเหรียญของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่นะครับ ครับ จากเหตุผลที่ผมได้กล่าวมาต่างๆนานานะครับ ผมก็พิจารณาว่าพระองค์นี้นะครับ เป็นพระแท้เลยนะครับ แต่ว่าเป็นพระที่สร้างหลังปี สองพันห้าร้อย ขึ้นมานะครับ ไม่น่าจะเกินปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็จะ อาจจะเป็นพระที่สร้างแจกในงานใดงานหนึ่งของวัดหนองโพนะครับ หรือว่า วัดอื่นๆก็ได้นะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ตรงกับความคิดของเพื่อนๆนะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปคุยเฟื่องเรื่องพระของผมในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ถ้าหากผมพูดอะไรผิดไป ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีข้อติชมใดๆนะครับ ก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ